Stories from the Heart ช่วงเรื่องราวจากใจ
ความคิดในช่วงนั้นก็คืองานครับเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าหากว่าเราสามารถ ปฏิบัติงานตามภารกิจที่รับมอบหมายได้เนี่ย บ้านเมืองของเราก็จะมีความสงบสุขเรามีความภูมิใจมากเลยที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นที่ทำให้คนไทยเนี่ยหันกลับมารักกันกลับมาปรองดองสามัคคีกัน
ย้อนไปเมื่อ 30 กว่าปี พื้นที่ในเขตอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์และบริเวณละแวกนั้นถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงที่มีการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ แต่ที่นี่เป็นการเริ่มต้นการทำงานในอาชีพครูของคุณพงษ์เทพไกรการ คุณพงษ์เทพจึงต้องทำหน้าที่ครูและเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลในเวลาเดียวกัน โดยการเป็นวิทยากรด้านความมั่นคงเพื่อเชื่อมประชาชนและภาครัฐเข้าด้วยกัน
เราก็จะให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของงานด้าน ความสัมพันธ์ งานการเมืองเราจะต้อง ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านนั้นได้เรียนรู้กับยุทธวิธี ในการที่จะป้องกันตนเองจากภัยอันตรายต่างๆซึ่งมาในรูปแบบต่างๆ
1 ปีหลังจากนั้น เขาได้ย้ายมาอยู่ที่อำเภอจอมพระ และได้แต่งงานกับครูที่นี่ แต่ด้วยประสบการณ์และความสามารถของคุณพงษ์เทพ ทางอำเภอจึงได้ขอร้องให้มาช่วยเป็นวิทยากรมวลชน ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฝึกอาวุธ และให้ความรู้ทางการเมืองการปกครองแก่ชาวบ้าน คุณพงษ์เทพทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับงาน และสังคมนอกบ้าน เขาปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ขาดตกบกพร่องเป็นที่ยอมรับของสังคมและผู้บังคับบัญชา แต่กับครอบครัวเขาแทบไม่มีเวลาให้เลย
ฉะนั้นมุมมองของครอบครัวที่มองในช่วงนั้นก็คือเขาเป็นเบื้องหลังของเรา เป็นเบื้องหลังความสำเร็จแต่ว่า เราก็ไม่เคย ที่จะมีเวลาให้กับเขามากนัก เราจะทุ่มไปที่งานไปกินไปนอนไปคลุกคลี กับงานตลอดเวลา
ในความคิดของดิฉันในช่วงนั้นนะคะ ก็ รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับงานมากกว่าครอบครัว งานก็คงจะทำให้เขาเหมือนกับมีชื่อเสียงหรือว่ามีความสุข
ภรรยาจึงอดทนและเข้าใจ แต่หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ แทนที่เขาจะนึกถึงครอบครัวและรีบกลับบ้าน แต่เขากลับไปสังสรรค์และใช้เวลาต่อกับเพื่อนๆ
แล้วก็หายไปแล้วกลับมาในสภาพที่ เหน็ดเหนื่อย เรามาถึงก็นอนเลยไม่ได้ดูแลครอบครัวไม่ได้ถามไถ่อะไรทั้งสิ้นเลย เราทราบว่าเขาร้องไห้ เพราะว่าเราไม่เคยที่จะเข้าใจไม่รู้ในความต้องการไม่รู้ว่าขณะนี้ครอบครัวนั้นเป็นอย่างไร
ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเริ่มแตกร้าวจากปัญหาที่สั่งสมมานาน ภรรยาไม่เข้าใจว่าทำไมสามีจึงไม่แบ่งเวลาและให้ความสำคัญกับครอบครัวบ้าง แต่กับงานเขาออกไปทำงานได้เป็นสัปดาห์ บางครั้งนานเป็นเดือน
ปัญหาเกิดขึ้นบ่อยครับก็คือความที่เรา ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของทางครอบครัวของภรรยาเนี่ยแต่เราไม่มีเวลาให้เขา เราทุ่มไปที่งานเมื่อเขาพูดคุยกับเราเราก็ไม่ฟังเราก็มองว่าภารกิจที่เราได้รับมอบหมายนั้นสำคัญกว่า ฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมาเราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะ
นับเป็นเวลาหลายปีที่คุณพงเทพใช้ชีวิตแบบนี้ จากผลงานที่ทำส่งผลให้เขาได้รับรางวัลดีเด่นเป็นบุคคลที่น่ายกย่อง แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลับแย่ลงกว่าเดิม
ทุกข์ใจบางครั้งก็ร้องไห้นะคะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในช่วงนั้นนะคะก็คืออยากให้เขามาดูแลครอบครัวแล้วก็ อยู่กับเรานะคะไม่ต้องการให้เขา ออกไปนอกบ้านบ่อยครั้งคือให้อยู่กับครอบครัวบ้างนะคะคือเหมือนกับว่ามันขาดความอบอุ่นนะคะก็รู้สึกว่าวีนะคะ
ภรรยาของเขาเครียดและทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอจึงหาที่พึ่งทางใจ น้องสาวได้พูดเรื่องพระเจ้าให้ฟัง เธอจึงลองเชื่อดู เผื่อจะช่วยให้เธอสบายใจขึ้นได้บ้าง คุณพงเทพเห็นการเปลี่ยนแปลงของภรรยาหลังจากมาเป็นคริสเตียน เธอดูแลลูกๆได้อย่างดีและเข้าใจเขามากขึ้น
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ทางภรรยานั้น เขาเป็นคนที่มีน้ำใจ เขาดูแลในครอบครัวไม่พอเขายังดูแล สังคมคนรอบข้าง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่ เราเชื่อว่ามาจากผู้ซึ่ง อยู่เบื้องบน
ความจริงนี้เขาสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เมื่อวันหนึ่ง คุณพงเทพได้มาส่งภรรยาที่คริสตจักร ขณะนั้นเขาได้ยินเพลงหนึ่งที่ไพเราะและประทับใจมาก
ท่อนที่เข้ามาในหัวใจในวันนั้นก็คือบอกว่า โปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้คนไทยได้มีความหวัง โปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้คนไทยเห็นความสว่าง ครับในท่อนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาที่จะเกิดขึ้นทุกคนพยายามที่ทำสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่อนนี้เพลงเมื่อเนื้อเพลงบทนี้มาแตะในหัวใจเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ก็เลยเกิดความประทับใจแล้วก็อยากจะรู้มากขึ้น
คุณพงเทพจึงเริ่มศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าอย่างจริงจัง ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์กับครอบครัว เขาได้พบและสัมผัสกับความรักของพระเจ้าด้วยตัวเอง ความคิดการเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มเกิดขึ้น
แต่หลังจากที่ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นั่นคืองานเราก็เดินหน้าครอบครัวของเรามีเวลามีความอบอุ่นเพื่อนฝูง ก็ยังพบกับเราได้สม่ำเสมอ เรามีเวลามากขึ้นเป็นสิ่งที่แปลกจริงๆ
ครอบครัวของคุณพงษ์เทพไกรการได้พบกับความสุขอย่างแท้จริง เขารู้ว่าเวลาสำหรับครอบครัวนั้นมีความสำคัญมาก นั่นเป็นเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เชื่อมความสัมพันธ์ที่แตกร้าว และผสานกลับคืนมาให้สมบูรณ์ได้ดังเดิม
ในอดีตนั้นผมได้ทุ่มเทชีวิตให้กับงานมาก ทำให้ครอบครัวได้มีปัญหาแต่เมื่อผมมารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นตัวกลางเชื่อมให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในวันนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้มารู้จักกับพระองค์พระองค์ทรงช่วยท่านได้แน่นอนครับ
จากใจ ถึงใจ